สำหรับคลิปนี้มาดูเรื่องการสร้างฟอร์ม แบบพื้นฐานนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะเราสร้างเอาไว้อันหนึ่งพี่ double click ขึ้นมาจำฟอร์มแบบคอลัมน์ได้นะ อันนี้เป็นแบบพื้นฐานเหมือนกันโอเคไหมครับ พี่ something like that นะครับ พี่ไปที่ create โอเคไหมครับ ไปที่ Form Wizard โอเคไหมตรงเนี้ยนะครับ พี่เลือกขึ้นมานะครับเอา part ศูนย์เหมือนกันนี่แหละนะครับ part ศูนย์เหมือนกัน เอาเราเบื่อแล้วมึงเอาพัด เอาตารางอื่นบ้างดีกว่านะครับ เลือกเปลี่ยนตารางใหม่โอเคไหมเพราะว่าตารางนี้มันมีอยู่ที่ฟอร์มเดิมแล้วเอาตารางใหม่ก็คือ ตาราง in out โอเคไหมครับอ่ะพี่จะเอาแค่3 field นี้มาโอเคไหมเนี่ย3 field เนี้ยโอเคไหมครับเนี่ย พี่ก็เลือกอันนี้มาอันนี้มาอันนี้มันเป็น field run number โอเคไหมเราไม่ต้องมาก็ได้เพราะมัน run อัตโนมัติอยู่แล้วโอเคไหมครับเราเอามาแค่เนี้ย ง่ายๆไหมนะครับ เสร็จแล้วพี่ก็ทำยังไงต่อนะ พี่ก็ไปที่next โอเคไหมครับ พี่สร้างแบบ Tabula โอเคไหมครับสร้างแบบ Tabula ดูมันเกิดอะไรขึ้น มันว่า เปิดเลยไหมเปิดเลย กลัวอะไรโอเคไหมครับทีเนี้ยพี่ก็จะไปสร้างเพิ่มโอเคไหมครับพี่ก็ Tabula มันต่างกับอะไรนะ ดูแบบโทษนิดหนึ่ง แบบคอลัมน์มันเป็นแบบนี้โอเคไหมถ้า Tabula มันก็จะไปแนวนี้โอเคไหมครับมันจะคล้ายๆ กับตารางอ่ะโอเคป่ะทีนี้ พี่เอาอันนี้มาใส่ให้ดูสมมติพี่จะป้อนเข้า ป้อนเข้าโอเคไหมพี่ก็เลือกวันที่ถ้าวันที่มันจะมีนี้ให้เลือกโอเคไหมพี่เลือกวันที่19โอเคไหมครับ รหัสอะไร004 004ยังไม่มีโอเคไหมครับพี่ก็รับเข้ามาสัก500ก่อนโอเคไหมครับเทือกไปโอเคไหมครับถ้าอันเนี้ยเราจะ save ก็ได้ไม่ต้อง save ก็ได้แล้วแต่นะครับมันอัตโนมัติพี่ save ก็ได้เอา แล้วก็ อันนี้เพิ่มเข้าไปนะครับวันที่23โอเคไหมครับ00005นะครับ รับเข้ามาอีก600โอเคไหมครับไปกด save โอเคไหม ง่ายไหม นะครับง่ายตบมือนะครับรออะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> โอเคไหมครับในพี่ยังไม่ตกแต่งฟอร์มให้สวยงามนะไอ้หัวเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะโอเคไหมครับเอาแบบง่ายๆก่อนเนี่ยสร้างฟอร์มป้อนข้อมูลง่ายง่าย ในวงเล็บเหลือหายโอเคไหม นะครับแต่ว่าพวกเราอาจจะไม่ค่อยชอบฟอร์มในลักษณะนี้นะครับมันจะคล้ายๆ Excel อะไรเนี่ยเราอาจจะ ไม่ค่อยนิยมฟอร์มแบบนี้น่าจะได้รับการนิยมมากกว่านะครับแต่จริงพี่ยังไม่ได้สอนเรื่องการใส่ปุ่มใส่อะไรต่างๆเนี้ยนะครับแต่เราไม่ต้องมีปุ่มเราก็ทำได้นะทำได้บนนี้หมดเลยแม้กระทั่งการค้นหาอะไรเงี้ยพี่ทำให้ดูหมดแล้วเมื่อกี้นี้โอเคไหม นะครับนะหรือการ สมมติยิงบาร์โค้ดเนี่ยมีรูปมันนี่ออกมาโชว์ด้วยรูปไม้กวาดเนี่ยออกมาโชว์ด้วยเนี่ยถ้าเป็นคนก็มีคนออกมาโชว์หน้าตาเงี้ยอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นแบบฟอร์มเนี่ย ซับซ้อนเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งอันนี้เอา basic ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะงงกันไปโอเคไหมครับนี่แบบ Tabula โอเคไหมครับอ่ะทีนี้ไหนๆก็ไหนๆเรามา อีกแบบหนึ่งเลยนะครับ แบบหนึ่งเลยนะครับไปที่ create เหมือนกัน นะครับ Form Wizard เหมือนกันโอเคไหมแล้วก็ เลือกเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ย in out โอเคไหมนะครับพี่เลือกพี่เอาหมดเลยนะครับ อ่ะอันนี้พี่เอาหมดเลยนะ โอเคไหมหมดเลยหมดเดี๋ยวคุณบอกว่าทำไมเลือกมาแค่บางอันอัน ไม่เอาอะไรเงี้ยพี่เอาหมดเลยก็ได้ เน็กไปพี่เลือก Data sheet โอเคไหมครับ แล้วพี่ก็ไป เปิดเลย โอเคป่ะพี่ว่าอารมณ์นี้จะเหมือนอะไรถามก่อนอารมณ์นี้จะเหมือนเปิด table เลย นะครับแต่จริงๆมันเป็นฟอร์มนะ โอเคไหมมันเป็นฟอร์ม โอเคไหมครับ นะ เราก็เหมือนกันเราก็เพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับ21นะครับเพิ่มมันมีเรามี006ไหมเรายังไม่สร้างหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับ ใส่เข้ามา450อ่ะ เนี่ยโอเคไหมเสร็จละ ถ้าเป็น Data sheet เนี่ยมันไม่ต้องให้ save อะไรเลยนะครับถ้าเราจะลบอะไรออกเราคลิกนี้ปั๊บลบ delete ออกได้เลยโอเคไหมง่ายไหม นะครับอะไรจะง่ายขนาดนั้นอ่ะโอเคไหมครับอ่ะอันนี้นี่เป็นฟอร์ม basic ทั้งหมด